ปวด โอ้
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ละลายละลาย
<laughs>
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็มาทุกปุ๋ยเช่นเคยนะครับ เพิ่มเติมขี้ตมนะครับ <laughs> พอดีฝนตกนะครับ แล้วก็ตกหนักด้วยเนาะ เมื่อวานก็บืนเที่ยวสองในพากันบืนออกโอ้โหกว่าจะออกได้นะครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นยางเรเดียนนะครับก็อาจจะลื่นๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไปได้นะครับลื่นแต่ไปได้ พอไปได้นะครับ อาจจะต้องโยกหน่อยนิดนึงนะครับ ข้อดีของมันก็มันไม่ตะกุยเนาะมันอาจจะลื่นหน่อยๆนะครับ หน้าดิน อันนี้ตอนเข้านะครับเรามาดูตอนออกกันนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ ตอนเข้าตอนออกเนี่ยน้ำหนัก ตอนทุกออกเนี่ยมันก็ ตันกว่านะครับ ประมาณตัน5เนาะ นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่ายางเรเดียนขี้ตมมันจะไปได้หรือเปล่านะครับ โอเค นะครับ นี่นะครับผม ลงปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ก็ไถต่อนะครับ นี่ปุ๋ยที่มาใส่ไว้นะครับ ก็จะปลายๆ ไว้นะครับ โอ้ ผมก็ยังคิดๆ อยู่นะว่าปลายๆ นี่ ปลายนี่มันเป็นภาษาไทยหรือภาษาส่วยเนาะ ลืมเหมือนกันนะครับผม <laughs> นี่ก็ TF 150 นะครับผม ของผม ส่วนตัวนี้ก็ของน้านะครับ ของช่างผีนะครับคันนี้ ของเจ้าของอู่ TF 120 นะครับ 1300 นะครับ ขับโดยน้องแต๊ด <laughs> ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาท่อดังมาใส่ดูนะครับ ว่าถ้าเจอ 1300 เนี่ยเสียงมันจะตึง มันจะดังแบบไหนนะครับ มันจะตึงหรือเปล่า แต่ฟังๆ มันก็อาจจะตึงกว่าเดิมหน่อยๆ นะครับ นี่ก็ไม่ตึงเท่าไหร่เนาะ วินที่ใช้ก็จะเป็นวินเครื่อง 6 นิ้วนะครับ ส่วนวินโครงก็รอบใหญ่ธรรมดานะครับ น่าจะประมาณ 10 นิ้วเนาะ นี่ครับ ก็ไม่ตึงเท่าไหร่ครับ ดินมันอ่อนนั่นแหละ 6 นิ้ว เร่งเครื่องเบาๆ นะครับผม เร่งเครื่องเบาๆ ชิวๆ โอ้ กิมบอลก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็อาจจะสั่นๆ หน่อยๆ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือใหม่นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากิมบอลมา ภาพจะได้ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ของช่างผีนะครับ หัวจิ้มๆ หน่อยๆ นะครับ 1300 โอ้ ฮะ ไหนจะตี จะตีนะครับ น้องบอกว่าจะตีเมื่อกี้นะครับ จะตีก็คือแย้นะครับ แย้ภาษาส่วยเขาเรียกจะตีนะครับ ถ้ากิ้งก่าเขาเรียกกอย <laughs> โอ้ เสียงนุ่มๆ นะครับคันนี้นี่ ท่อนี่ประมาณเมตร 20 นะครับ เสียงก็จะแตกๆ หน่อยๆ นะครับ ก็เสียงดังเพราะกว่าสั้นๆ นะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมชอบแบบยาวๆ อย่างนี้นะครับผม เสียงคำรามดีเหลือเกิน ไป ลงจากโคลนนะครับผม นี่นะครับผม นิ่มๆ มาแล้วนะครับผม นี่ก็น้องนะครับ แป๊บ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน โอเค ลุย เอาแล้วนะครับ โอ้ เอายังไงนะครับผม อ้าวผิดซอย <laughs> โอ้ยช่างแดดผิดซอยนะครับ <laughs> ตีนโพลนนะครับ <laughs> เอาแล้วนะครับ150นี่150นี้ไม่ออก เอา ไถเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้มัน เบรกถอยก่อน โอ้ เอาไล่ตูดเลยไล่ตูดเลยเอา ไล่เลยไล่เลย เอาจะได้สกียกนะเอาวิ่ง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  เอาว่าวิ่งมาโอ้ ได้กี่ยกเนาะวิ่งแบบนี้เนาะเอานะ ปวด โอ้ ละลอยละลอย โอ้ละลอยละลอย ตีนโพลนนะครับนี่ตรงนี้นี่ นะครับผมก็จะสูงๆหน่อยๆนะครับ
โอ้ไหนแล้วบ้าง
โอเค โอ้หอบเลยนะครับผมหอบทั้งคนหอบทั้งรถ <laughs> เมื่อกี้เป็นยังไงครับเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้ก็เป็นงาน
<laughs> คัน 90 นั้นยางแตกนะครับผม รถวันนั้นนั่นติด ใส่ล้อเหล็กติดอยู่บนเขานะครับ รอบนี้ใส่ล้อยางมานะครับ ยางแตกอีก โอ้โห สรุปได้ไถสองคันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมลองท่อดังให้ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวท่อดังมาพรุ่งนี้นะครับ มาพาละหันเจ้าวันนี้ ละหันเจ้าวันนี้ <laughs> เอาละครับ ตีนโคลนนะครับ ถ้ามาเบาๆ แล้วเราไม่ได้เอาสายพานลงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่กล้าไปฝั่งโน้นนะครับ <laughs> โอเค ชอบยุงกับบ้าน ชอบยุงกับบ้าน โอเคนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ